สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ไม่รู้ว่า ไอ ดี ของเราคืออะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปคัดลอกลิงก์ของตัวเองมาได้ยังไงนะคะะทำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Tron ก่อนนะคะ ไปที่หน้าแรกของ Tron เนาะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะะเราจะเข้าไปดูนะว่า ไอ ดี เราเป็นอะไรก็คลิกไปที่ตรงนี้เลยนะคะ ข้างล่างที่เป็นรูปเหมือนนาฬิกาอยู่ข้างคนใช่ไหมคะ คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะะระบบพามาที่หน้านี้สังเกตนะคะ จะมีคำว่า DApp ให้เรานะไปใส่ ยู อาร์ แอล นะคะ อาจจะเป็นลิงก์นะอ่าของเพื่อนหรือว่าเป็นลิงก์เราอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะแต่ถ้ามีลิงก์เราก็นะก็ก็รู้แล้วว่า ไอ ดี เราอะไรใช่ไหมแต่มีบางคนไม่รู้ว่า ไอ ดี ตัวเองคืออะไรนะอ่ะให้เรากรอกนะคะตรงนี้เลยนะใส่คำว่าอ่ะพิมพ์ว่าอย่างนี้นะคะ โอ เอ็กซ์ แล้วก็ต้องมี dot นะคะแล้วก็ C A S H อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะจะเห็นว่ามีตัวสีน้ำเงินตรงนี้ ให้เราไปคลิกไว้เลยนะคะะระบบก็จะพามาที่หน้าของ OXCASH นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็นะคะมาดูที่ตรงนี้นะอ่ะนิดนึงนะคะ เอาตรงนี้ก่อนนะอ่ะเราสามารถกดล็อกอินเข้าไปเลยนะ เพราะว่าอ่ะเราทำจากเครื่องเราแน่นอนค่ะ คนที่สมัครแล้วเนี่ยระบบมันจะจำนะ มันจะจำเจ้าของละนะ แล้วก็จะมี ไอ ดี อยู่ในระบบแล้วนะ ส่วนใครจะสมัครใหม่นะคะ ลงทะเบียนก็มาที่ตรงนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะ คลิกล็อกอินเลยนะคะ เมื่อเราคลิกล็อกอินแล้วนะคะ ทีนี้นะนะ ระบบก็จะพามาที่หน้านี้นะคะนะคะ ทีนี้ให้เรานะคะไปกดตรงนี้ต่อนะคะคำว่า Automatic Login ก็คือล็อกอินจากที่เราอะนะคะอ่ะถ้าคนเคยสมัครแล้วมันเข้าไปมันก็จะเด้งไปที่หน้านะหน้าผังของตัวเรา แต่ถ้าใครยังไม่สมัครนะคะ มันก็จะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวกดดูนะคะ กด Automatic Login เห็นไหมคะ พอเรากดปุ๊บนะคะ มันก็จะพามาที่หน้าผังของเรา เหมือนเป็นหน้า Account บัญชีเราอะนะคะ ก็จะเห็นนะคะนี่ ไอ ดี ของเรานะคะ แล้วก็คนที่นะคะอ่ะเราแนะนำตรง เห็นไหมคะ สิบสอง นะ แล้วก็นี่คือนะคะ รายได้สะสมจากที่เราทำได้จากที่นี่ คิดเป็นดอลลาร์นะคะ แล้วก็นี่คือจำนวนเหรียญนะคะจำนวนเหรียญ Tron นะที่เราได้สะสมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นนะจนถึงวันนี้นะคะ จนถึงวันนี้นะ ถอนไปตรงนี้ก็ไม่ได้ลดนะคะ เพราะว่านี่คือเหมือนเหมือนเป็น total นะ เหมือนเป็นรวมทั้งหมดตั้งแต่ที่ทำมานะคะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะคะ เราเลื่อนลงไปเนี่ยจะเป็นนะคะ จะเป็นเหมือนอ่ะตรงนี้นะคะนะเราสามารถนะคะอ่า copy เอาตรงนี้ดีกว่านะคะ ไป copy นะ วิธี copy link ของตัวเองนะคะ มาที่ตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้นะ ไปคลิกตรงนี้ คลิกค้างไว้นะคะ เสร็จแล้วนะ ให้เรานะสไลด์ไอ้จุดๆเนี่ยไปจนจากต้นจนสุดท้าย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วกด copy นะ มาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอาไปวางที่ไหนก็ได้อะสมมุติว่าเอาไปวางที่ Chat Messenger ก็ได้อะเดี๋ยววางให้ดู นะจะได้เห็นว่าอ่ะมันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่ะเหมือนเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวครูส่งให้นะ ลูกครูแล้วกันนะอ่ะนะคะครูก็คลิก copy แล้วก็วาง แล้วก็กดส่งเห็นไหมคะ นี่คือลิงก์ของเรานะคะ ที่เราจะเอาให้เพื่อนไปสมัครต่อเรานะ แล้วก็เห็นไหมคะ ก็มีตัวเลขที่เป็นนะคะ เป็นตัวเลขอ่านะ ไอ ดี ของเราตรงเป๊ะเลยนะคะอ่ะทีนี้เรากลับไปที่ Tron อีกรอบนึงนะคะ ไปดูหน่อยนิดนึงเนาะแต่ใครที่สมัครเข้ามานะวันแรกนะ เราจะเริ่มต้นที่ สองร้อย เหมือนกันหมด แพ็กเกจ สองร้อย นะคะ แล้วก็ในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีตะกร้านะ ซึ่งในตะกร้านี้จะมีคนที่สมัครนะในในตรงนี้ของเราเนี่ยนะคะอ่าอยู่ที่ประมาณนะคะ อ่ะไปไหนละ นะคะ อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะ ประมาณ สามสิบ ไอ ดี นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะสามารถที่จะแนะนำนะคะเข้ามาในนี้ได้นะคะ จนกระทั่งตะกร้านี้เต็มเนี่ยนะคะ มันก็จะล้นนะไปที่ตะกร้าที่สองเนาะนะสำหรับเรื่องของอ่าเรื่องของผังหรือว่าแผนรายได้เนี่ยไปดูอีกคลิปนะคะ อันนี้ครูอธิบายให้ฟังคร่าวๆเนาะนะทีนี้นะคะก็เมื่อเรานะคะเปิดมาเนี่ยทุกคนจะเริ่มต้นที่ผังสองร้อยนะแล้วก็นะต่อไปก็จะเป็นผังที่สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย อย่างของครูเนี่ยนะตอนนี้ผังมันนะคะมาจนถึงผังที่แปดร้อยแล้วนะคะ จากการที่เราสะสมเหรียญได้มากพอนะคะ แล้วมันก็อัพแพ็กเกจด้วยนะ พอเราอัพแพ็กเกจปุ๊บ เราก็จะมาในที่ที่นะคะที่มัน สามารถที่จะ รับรายได้นะคะ ที่มันมากขึ้นอ่ะอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่สมัครนะ OXCASH มานะคะ เราจะมีรายได้จากการที่เราแนะนำตรงนะคะ แล้วก็มีรายได้จากการที่ทีมงานโยนลงมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะอะอยากได้รายได้เยอะๆก็แนะนำตรงให้เยอะๆ แล้วก็ให้ทีมงานขยายเยอะๆด้วยเช่นเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ